สวัสดีครับ สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน KK Sewing Service นะฮะ วันนี้มีจักรโพ้งสีเขียวครับ รหัส GN 1-1 นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์นอกนะครับ หมายความว่านอกตัว <laughs> การปรับฝีเข็มนะครับ การปรับได้เหมือนกันนะครับ กับตัวสีแดงนะครับ ไว้ใจได้ทั้งคู่นะครับ อันนี้ผ้าชั้นเดียวนะครับ นี่ผ้าชั้นเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะลองสองชั้นนะครับผม จักรโพ้งเล็ก นี่ผ้าชั้นเดียวฝีเข็มก็จะอยู่ได้ประมาณหนึ่งนะครับ สวยดีนะครับ สวยดี เดี๋ยวเราจะลองสองชั้นดูนะครับ เดี๋ยวเราจะพับสองชั้นเนาะ สองชั้นผ้าแข็งขึ้นก็ยิ่งสวยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงอกบนก็จะปรับนะครับ เส้นที่ 3 นะครับ เส้นนี้เนาะถ้างอกปุ๊บเราก็หมุนตัวนี้เข้านิดนึงนะครับ ถามว่าโพ้งหนาได้ไหมโพ้งได้นะครับ แต่ว่าไม่ดีนะครับ จากตัวเล็กก็ต้องโพ้งไม่ต้องหนามากนะครับ ส่วนการดูแลรักษาก็หยอดน้ำมันตรงเขียนคำว่าออยนะครับ ตรงจุดตามตรงที่จุดมันเคลื่อนไหวเนาะนะครับ ตรงตามจุดมันเคลื่อนไหวนะฮะการร้อยด้ายก็ไม่ยากนะครับ มีคู่มือให้เรียบร้อยนะครับ มีคู่มือมีของแถมนะครับ น้ำมันตะขอใบมีดนะครับ สายพานสำรองหนึ่งเส้นยางรองเท้าแล้วก็คู่มือนะครับ ตามนี้เลยโอเคครับผมขอบคุณมากครับ